วันนี้ครูอ้อมาประคองใจน้องคนหนึ่งนะคะ ที่ยังคงไม่สามารถตัดใจจากชายคนที่รักได้ ก็ทำให้เหมือนต้องหมกมุ่นกับสภาวะความไม่ได้ดั่งใจนะคะ แล้วก็ทำให้ไม่ดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นครูอ้อขออนุญาตแนะนำให้เลิก คือไม่ต้องเลิกรักเขา แต่ต้องเลิกทำนิสัยแบบนี้ อย่างเช่น ตื่นปุ๊บ เช็คโทรศัพท์ปั๊บ เขาตอบไลน์เราหรือยัง เขาเขาอยู่ไหน เขาอะไรอย่างเงี้ย คือ คือไม่ต้อง โฟกัสที่ตัวเองจะดีที่สุด ไม่ต้องไปเชื่อตัวเองนะคะ ขอให้เราเริ่ม เริ่มสร้างวินัยในการที่จะดูแลตัวเองนะคะ อย่าไปเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราค่ะ เขาเนี่ยเราควบคุมไม่ได้ แต่เราเนี่ยพยายามที่จะควบคุมตัวเราเองได้ ฝึกบริหารพลังงานให้เรามีพลังงานบวก ให้เรามีพลังบวกในใจ อันนี้จำเป็นนะคะ น้องไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวน้องเองกับผู้หญิงคนใหม่ของเขา ไม่ต้อง ไม่ต้องลดตัว นี่คนละเรื่องนะคะ แล้วก็ฝึกที่จะไม่โทษตัวเอง แล้วถ้ารู้สึกเราทำอะไรผิดพลาด เราก็จะต้องฝึกที่จะเลิกที่จะไม่ยกโทษให้ตัวเองอะ คือต้องยกโทษให้ตัวเองเป็นนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีเป้าหมายจะทำอะไร เราก็กระตือรือร้น มีเป้าหมายเราก็ทำตามเป้าหมายของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องมีสิ่งที่เราจะต้องทำ ไม่ใช่ไปจดจ่ออยู่กับผู้ชายหนึ่งคน แล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ถ้าเรานอนไม่หลับ ก็เลิกที่จะนอนไม่หลับด้วยการคิดถึงเขา ฝึกสมาธินะคะ ทำโยคะเบาๆนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถนอนหลับได้ จริงๆครูอ้อมี มีคอร์สออนไลน์นะคะ โดยสอนโดย Dr.Awe นะคะ ก็เดี๋ยวเรียนได้เป็นน้องสาวครูอ้อเองนะคะ แล้วก็ถ้าเราดื่มน้ำน้อย เราก็ดื่มน้ำให้มากขึ้น ร่างกายจิตใจเราจะได้สดชื่น สิ่งที่สำคัญต้องเลิกทำเลยนะคะ เก็บคนที่เป็นพิษไว้ในชีวิตเรา อันนี้ไม่ต้องทำ ไม่ต้องเก็บนะคะ อันเนี้ยขอให้ทำตามนี้ค่ะ แล้วชีวิตจะดีขึ้นนะคะ ขอบคุณที่เขียนมาให้ครูอ้อประคองใจค่ะ